เหมือนตัวเราเองเนี่ยเราก็สวดมนต์ในช่องอัศจรรย์บำเพ็ญพอเราสวดปุ๊บเราฝากดวงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วใช่ไหมความคิดเราก็เปลี่ยนความสุขเราก็มาบารมีท่านน่ะ ก็รู้สึกเลยว่าจะมีกัลยาณมิตรมาจากไหนเยอะแยะมากมายมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลมาอุดหนุน ธุรกิจที่เราทำนะครูขอเรียกว่าธุรกิจเนาะหรือค้าขายร่ำรวยแล้วกันเนาะใครที่ค้าขายอะไรก็แล้วแต่เนาะทุกคนนะเหมือนครูขายขนมฝักบัวเนี่ยถ้าครูขยันตั้งใจทำวันนึงมีพื้นฐานลูกค้าถ้ามันทำอร่อยมันอาจจะมีโอกาสที่ทำมีลูกค้าเยอะได้ แต่วันนี้มีวันหนึ่งที่แบบมันก็มีความรู้สึกก็แกล้งไปถามลูกค้าแล้วเขาก็บอกเราด้วยว่ามันแข็งเนาะเวลาทอดแล้วชิมแล้วก็เหมือนมันไม่แข็งแล้วผลสุดท้ายมันก็แข็งอ่ะนะเราก็งงมากทุกคน อ่ะแล้วทีนี้อ่ะ เราก็เลยแบบ กำลังไปเรียนค่ะเรียนรู้ที่พี่เขาขายมาก่อนอ่ะแล้วที่มันสูตรที่ไม่ยากอ่ะเชื่อไหมขนมฝักบัวครูดูแม่งไม่สัก 4-5 ช่องอ่ะทำไม่เหมือนกันผสมแป้งไม่เหมือนกันสักช่องเลย แต่ของพี่คนนี้รู้สึกว่าเขาเขียนว่าสูตรขายดีแล้วมันทำง่ายด้วยจะลองทำสูตรของพี่คนนี้ดูอะไรเงี้ยแล้วก็ลองทำขาย ก็ขอภาวนาว่าเอ้ยถ้าเราทำเหมือนสูตรของพี่คนนี้แล้วนะก็ขอให้มันแบบไม่ต้องแข็งแล้วนะอะไรประมาณนี้เข้าใจไหมเวลามันแข็งอ่ะ มันก็เสีย ความรู้สึกตัวเองแล้วก็เสียความรู้สึกของลูกค้าเราเข้าใจว่าเงินอ่ะ มันไม่ใช่มันหายากมันเหนื่อยกว่าจะได้ตังค์นะ บางคน เรียนสูงก็อาจจะนั่งในออฟฟิศเฉยๆแต่ก็ยังต้องใช้สมองปวดหัวอยู่ดีบางคนก็ต้องยกใช้แรงเนี่ยทำงาน มาหยุดทำงานหลายปีตอนที่มานั่งเลี้ยงลูกอ่ะนะตอนนี้ลูกอายุ11ปีนะโอ้โหไม่ได้ทำงานมาหลายปีนะทุกคน ทำคลิปทำคอนเทนต์ขายของออนไลน์ แล้วก็ค้าขายทั่วไปแหละก็มีแผนเหมือนกันแหละว่าถ้าการเงินอ่ะเรื่องการเงินไม่ดีขึ้นอ่ะเราก็จะไปหาทำงานแบบรายเดือนเหมือนกันแหละทุกคน ต้องหาให้ได้ แล้วก็ไม่มีคำว่ากลัวแล้วอ่ะ ก็คือ เป็นเหมือนกันหมดแหละใครบ้างที่แบบกำลังกลัว เวลาอยากจะทำอะไรอ่ะ เราต้องแบบเฮ้ยถ้าสมมติเหมือนครูนี่เนาะการเงินครู รายได้มันไม่เยอะคุณต้องไปหาเงินเพิ่มหรือไปทำงานประจำเลยอย่างเงี้ยค่ะนะทำรายได้เป็นเดือนเลยอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบอุ้ยบางทีเงินในกระเป๋าแทบเก็บไว้ก็ยังเอามาใช้แทบจะไม่มีโหแม่งแบบนี้ไม่อยากได้แล้วอ่ะ ก็คือคนเคยทำงานเนาะทุกคนเคยทำงานเป็นเดือนเดือนกว่าสิ้นเดือนเงินออกก็เหลือกินเหลือเก็บแล้วก็แบ่งเก็บ อย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วอ่ะ ครูเชื่อว่าพี่นิดนะคะ ครูพี่นิดคะ คนทุกคนน่ะ ไม่จริงนะบางอาชีพก็ไม่มีเก็บเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ย